โอเคค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเก็บภาพให้นะคะ อันนี้เป็นวังหลวง ตอนนี้เรายืนอยู่บนพระที่นั่งสันเพชรมหาปราสาทนะคะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาไว้ให้ทุกคนดู แต่ถ้าเกิดว่าพูดยาวเกินไปสงสัยก็จะต้องลงเป็นคลิปแยก <laughs> เพราะว่าไม่สามารถ control ได้จริงๆเพราะบางทีพอพูดถึงวังหลวงนะมันจะแบบ มันมีเรื่องต้องพูดเยอะไปหมดนะคะ อ่าเนี่ยค่ะทุกคน ตอนนี้เรายืนกันอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลางกันอยู่นะคะขวามือเราตรงนี้คือพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ สีขาวๆนั่นคือวัดใหม่ชัยวิชิต ประตูตรงนั้นเห็นไหมคะที่มีป้อมยามอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่ใช่ป้อมยามหรอกเป็นป้อมพี่เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลโบราณสถาน มันคือเป็นเขตของกำแพงหลวงกำแพงวังหลวงชั้นกลาง มันจะตรงกันพอดีกับตรงท่าเสด็จหรือว่าท่าวาสุกีตรงนั้นเลยเห็นไหมคะฝั่งตรงนั้นมันจะมีศาลาอยู่ทุกคนมันไม่เห็นหรอกมันมีต้นไม้บังไปหมดเลยแต่ทุกคนไปย้อนดูได้นะคะ ประตูตรงนั้นนะเขาเรียกว่าประตูไตรภพชลวานอุทกนะคะพระมหากษัตริย์เสด็จออกจากประตูนั่นแหละแล้วก็ลงไปที่ท่าเสด็จ แล้วก็ไปรอเรือนะคะเพื่อที่จะเสด็จ ทางชลมารคไปทางแม่น้ำลพบุรีนะคะ ขึ้นไปนมัสการรอยพุทธบาทต่างๆหรือว่า ไปอ่างทงอ่างทองอะไรเงี้ยก็คือต้องลงเรือที่ท่าเสด็จตรงนั้นนะคะเขาเรียกว่าท่าวาสุกรี ถัดออกไปตรงนั้นทุกคนเห็นไหมโล่งๆตรงนั้นอะ สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นร่องรอยหรือว่ารากฐานของ เอ่อตึกสนม เอ่อโรงเครื่องต้นนะคะแล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็นกองอิฐสูงๆอันนั้นน่ะอันนั้นคือประปาหลวงนะคะประปาหลวงใหญ่โตมาก คือด้านล่างเนี่ยมันจะมีจุดสำหรับรองรับน้ำนะคะเขาต่อท่อลงมากี้เคยเข้าไปถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนให้ทุกคนดูแล้วไปย้อนดูกันนะคะโรงประปาหลวงของกรุงศรีอยุธยาของวังหลวงนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังไอ้โรงประปาหลวงอันนั้นน่ะ น่าจะเป็นพระที่นั่งทรงปืนซึ่งจะขยับไปติดกับ เอ่อเขตกำแพงวังทางด้านฝั่งทางทิศเหนือทางนู้นเลยไอ้ทางด้านเกือบๆไอ้แถวๆ กำแพงวังทางด้านทิศตะวันตกอ่ะเพราะบริเวณตรงจุดหัวมุมตรงนั้นน่ะมันจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นเชิงเทินย่อยๆอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ถัดมาสีแดงๆอันนี้คือพระพาตีมุกอันนี้สร้างใหม่ในยุครัตนโกสินทร์ เอ่อบูรณะนั่นแหละค่ะน่าจะเป็นการบูรณะเพราะว่าจริงๆว่าพระที่นั่งพระที่นั่งตรีมุกเนี่ยมันมีมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนะคะ พอตอนหลังเนี่ยมาพอมาสร้างเบญจรัตน์มหาปราสาท เอ่ออยู่บนพื้นที่ตรงนั้นในยุคพระบรมไตรโลกนาถใช่ไหมแล้วพอตอนหลังเบญจรัตน์มหาปราสาทมันไม่มีแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นจุดของพระพาติมุกมาตั้งสักตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็ภาพเก่าๆย้อนไปก็ ก็เป็นพระพาติมุกนี่แหละแล้วตอนหลังเขาก็มีการมาบูรณะ ต่อเติมทำซะจนมันสวยงามนะคะเนี่ยเนี่ยล่าสุดนี้ก็น่าจะมาบูรณะไปเมื่อเร็วๆนี้แหละไม่นานหรอกค่ะเพราะว่าเขามีพิธี บวงสรวงดวงพระวิญญาณบูรพมหากษัตริย์ของกรุงศรีกันอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพระมหากษัตริย์ของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยท่านจะต้องมาทำพิธีนี้ที่ที่กรุงศรีอยุธยาอยู่แล้วนะคะคือแรกเริ่มคือทำมาตั้งแต่สมัยรห้าเนาะเพราะว่าพระองค์เคยตรัสเอาไว้นะคะว่า ให้อยุธยาเนี่ยนะคะพื้นที่ของวังหลวงต่างๆอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ ให้เป็นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่บูรพมหากษัตริย์เนี่ยท่านทรงเสียเลือดเสียเนื้อ ทำให้คนอย่างพวกเราประเทศไทยเราเนี่ยนะคะได้มีแผ่นดินอยู่กันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามมาทำการสิ่งใดในพื้นที่เหล่านี้นะคะดังนั้นเนี่ย วัดพระศรีสรรเพชญกับวังหลวงต่างๆพวกนี้นะคะถึงได้ถูกยกเป็นพื้นที่ที่หนึ่งเป็นโบราณสถานด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบ เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะคือห้ามซื้อขายห้ามทำอะไรทั้งนั้นน่ะนะคะรัชกาลที่ห้าท่านท่านมีพระราชดำรัสเอาไว้แบบนั้นลองไปหาหนังสืออ่านๆดูได้นะคะเพราะกี้เคยอ่านเจอมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านบอกว่าเป็นดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า ก็อย่างที่บอกอะค่ะเสียเลือดเสียเนื้อคุ้มครองให้ประเทศเราอยู่กันมาได้ขนาดนี้นะคะเพราะถ้าไม่มีอยุธยาก็ไม่มีกรุงเทพในวันนี้นะคะคำพูดนี้กี้ไม่ได้พูดเองนะเป็นคำพูดของหลายๆคนที่เขาพูดกันมาตลอดแล้วทุกวันนี้ก็ยังมี เอ่อด็อกตงด็อกเตอร์หรือว่าคนที่เขาศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์เขาก็ยังใช้คำพูดนี้กันอยู่เลยนะคะว่ากรุงเทพก็คืออยุธยา มันคือลมหายใจที่ ที่หายใจต่อๆกันไปอะนะคะเพราะว่าถ้าทุกคนไปสืบดูก็จะรู้ว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ย ตอนท่านไปตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยโอ้ท่านมาเอาอะไรจากอยุธยาไปเยอะนะคะคือสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีความรู้ความความเข้าใจในเรื่องของการอนุรักษ์เมืองเก่า กำพงกำแพงพระเพอเอาไปหมดเลยนะคะแต่ถามว่าท่านเอาไปท่านก็ไปทำประโยชน์นะคะในยุคนั้นคือคนสมัยก่อนเนาะไม่ได้ใช้อ่ะจะเก็บไปทำอะไรอ่ะเหมือนตอนที่รัชกาลที่สามท่านท่านก็ตอนนั้นท่านก็มาเอาอะไรนะไปเอากำแพงเราไปใช่ปะกำแพงของ กำแพงใช่ไหมกำแพงวังอยุธยาใช่ไหมน่าจะใช่นะเหมือนเอากำแพงไปสร้างวังที่กรุงเทพนั่นแหละส่วนรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านก็มีมาลื้อไปบ้างเหมือนกันแล้วก็มีเอาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไปพระสันเพชรดายานพระโลกนาถอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะจริงๆท่านก็ไม่ได้เอามาจากอยุธยาอย่างเดียวหรอกนะคะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปอัญเชิญมาจากสุโขทัยก็มีสุดท้ายก็ไปประดิษฐานอยู่ที่วัดโพนะคะให้เราเข้าไปกราบไหว้กันนะคะซึ่งท่านมองในมุมที่ดีอะนะคะกี้มองอย่างนั้นนะคะแต่ว่าในมุมนึงพอตอนหลังเนี่ยพอเราเริ่มมีการรู้ว่าจะต้องอนุรักษ์โบราณสถานยังไงใช่ไหมคะเขาก็เลยมีการขึ้นทะเบียนอยุธยาเนี่ยขึ้นเป็นแหล่งโบราณสถานอย่างที่บอกค่ะว่ากว่าเขาจะปรับปรุงพื้นที่ให้มันสวยงามขนาดเนี้ยทุกคนลองดูทุกวันนี้เอาแล้วกันเนี่ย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 ทุกคนลองดูเนี่ยเนี่ย นี่ขนาดแค่เดือนกว่าๆนะที่เขาปิดไม่ให้เข้ามาเดินในโบราณสถานกันอะแล้วในส่วนของเมืองโบราณวังโบราณตรงเนี้ยนะคะปกติก็ไม่ค่อยมีคนมาเดินกันสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะคะมันร้อนแล้วมันก็กว้างมากด้วยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยทุกคนดูยากขึ้นขนาดเนี้ยแล้วทุกคนคิดดูสมัยก่อนตอนที่ยังแบบเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะกี้มีโอกาสได้ดูภาพเก่าๆที่เขาเอามาลงลงกันไว้พวกชมรมประวัติศาสตร์นะโอ้โหอย่างพระนอนที่วัดโลกยสุธาอย่างเงี้ย โอ้โหอยู่ในบ่าละเมาะของแท้เลยนะคะทุกคน วัดพระสงฆ์พระศรีเนี่ยไม่ได้เป็นสวยงามอย่างขนาดนี้นะวัดชงวัดชัยนี่ใช้เวลาดูแลขนาดวัดชัยไม่ได้โดนเผานะวัดชัยเนี่ยถูกทิ้งร้างโดนขโมยของไปมั่งอะไรไปมั่งกรมศิลป์ยังใช้เวลาแบบปรับปรุงตั้งห้าปีอะนะคะกว่าจะมาเปิดแบบให้เราเข้าไปชมกันได้นะเพราะว่ากี้มีโอกาสได้ทำประวัติของวัดชัยก็เลยได้รู้ว่าอ๋อ เขาเข้าไปดูแลพื้นที่เนี่ยหลังจากนั้นอีกตั้งเกือบสี่ห้าปีนะกว่าจะขึ้นเป็น แบบเปิดให้เข้าชมแล้วก็กรมศิลป์มาดูแลเนี่ยถึงได้บอกว่าเขาเก็บสิบบาทก็จ่ายไปเถอะนะคะคือมันเป็นสิ่งที่มันทำให้เราช่วยกันดูแลสิ่งเหล่านี้ไว้ให้มันอยู่ไปนานๆนะคะ เรา เอาจริงนะการมาเก็บภาพพวกนี้เอาไว้เนี่ยให้มันเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่กี้มองว่ากี้ก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบเราไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรอะนะคะแต่เราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะเผื่อที่แบบอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายก่อนหรือว่าโบราณสถานมันจะพังไปก่อนหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอย่างน้อยเราก็ได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วกันนะคะ ถัดไปตรงนั้นเป็นเลยจาก เอ่อที่ไหนนะ เลยข้างหลังไปทางเอ่อพระพาติมุกไปใช่ไหมติดไปทางฝั่งตะวันตกอะไปทางกำแพงวังฝั่งตะวันตกอะตรงนั้นอะ ก็คือพระที่นั่งบรรยงวัฒนาถนะคะอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ในตอนต้นนะคะ แล้วก็พระตำหนักตึกโคหสวรรค์นะคะ เลยไปตรงฝั่งฝั่งทางแถวแถวโซนทางนู้นนะคะไปทางตะวันตกหน่อยท้ายๆทางพระที่นั่งวิหารสมเด็จเลยขึ้นไปทางนู้นน่ะมันจะเป็นเขตสวนองุ่นนะคะมันจะมีพระตำหนักสารโลดกับพระตำหนักสระแก้วนะคะเขาบอกว่าสร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านสร้างให้พระเจ้าลูกยาเธอที่เป็นผู้หญิงอยู่นะคะแล้วก็ท้ายท้ายวัดพระศรี นะคะท้ายวัดตรงฝั่งตะวันตกอ่ะก็มีเขตสวนกระต่ายเป็นเป็นที่ประทับของเอ่อ พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพร กรมขุนพรพินิจนะคะท่านประทับอยู่ที่นั่น คุณหลวงหาวัดนี่ท่านอยู่ในวังหลวงน้อยมากนะคะอยู่ตอนเด็กๆเอ่ออยู่ตอนที่ท่านยังเป็นกรมกรมขุนพรพินิจอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็พอเจ้าฟ้ากุ้งท่านสิ้นก็เกิดศึกชิงบัลลังก์กันนะคะลูกชายของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยโหชิงสมบัติกันแบบ มันหยดติ่งอะนะคะเจ้าสามกงสามกรมหนุนโดนไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพญาวัดโคกพญาอยู่ฝั่งกันนู้นค่ะทุกคน ต้องข้ามสะพานวัดหน้าพระเมรุไปนะเห็นสะพานวัดหน้าพระเมรุบ้านน่ะนะสีขาวๆน่ะข้ามไปจะเจอวัดหน้าพระเมรุใช่ป่ะให้เลี้ยวซ้ายไปนะคะเลี้ยวซ้ายไปเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ากำแพงไปจะผ่านวัดหัสดาวาสเข้าไปอีกนิดนึงก็จะ เอ่อเจอวัดโคกพญาเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายที่สอง ก็จะเจอวัดโคกพญาที่นั่นแหละเป็นที่สังหารเจ้านายของกรุงศรีนะคะก็มีอยู่สิบกว่าพระองค์อะนะคะ ทั้งระดับกษัตริย์และก็ระดับเจ้าฟงเจ้าฟ้าเยอะแยะไปหมดเจ้าสามกรมคือสามคนสุดท้ายที่โดน ประหารที่นั่นนะคะสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ประมาณนี้นะคะ ก็ตามนั้นค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเขตพระราชฐานชั้นนอกพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์ก็อยู่ทางนู้นทุกคนเห็นร่มฟ้าฟ้าส้มๆที่เขาอยู่ตรงนั้นกันไหม เจ้าหน้าที่เขามาดูแลคิดว่าคิดว่าเขาคงเตรียมความพร้อมจะจะทำพื้นที่ให้มันสวยงามขึ้นมาอีกแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิ้นเดือนนี้ตามกำหนดการคือสิ้นเดือนโบราณสถานมันจะเปิดนะคะเขาก็ต้องมาดูแลเอาไว้ก่อนนะคะไม่ใช่แบบเปิดแล้วเข้ามาทำอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาคงจะต้องเตรียมการแล้วล่ะดังนั้นก็ ถ้าเกิดอีกหน่อยถ้าเขาเปิดให้เข้าชมมีเวลามาเดินเล่นแถวๆนี้กันบ้างนะคะทุกคน มันเป็นสถานที่ที่มันมีเรื่องราวมากมายนะคะ กี้คิดว่าในจังหวัดอยุธยาเองเนี่ยเขาก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขามีความรู้ความสามารถมีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับวังโบราณเยอะนะลองติดต่อดูดิ นะคะถ้าอยากรู้อ่ะให้เขาพาเข้ามาเดินอ่ะกี้ว่าเขามาให้อยู่แล้วพวกไกด์พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีข้อมูลทุกคนคะเมื่อกี้มันสะดุดไปนิดนึงนะคะโอเคเดี๋ยวกี้จะจบไปภายใน ภายในหนึ่งนาทีนี้นะคะเมื่อกี้กี้พูดถึงว่า เอ่อพี่ๆไกด์ที่เขานำเที่ยวอะค่ะเขาก็ต้องมีข้อมูลในส่วนพวกนี้อยู่แล้วนะคะเพราะเขาจะพาเที่ยววัดวังอะเนาะให้เขาพาเข้ามาดูหรือว่าเจ้าหน้าที่ของทางพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆนานาเงี้ยของอยุธยาเยอะแยะนะคะคนที่เขามีความรู้ความสามารถในเรื่องของวังโบราณอะไรเงี้ยนะให้เขาพาเข้ามาดูก็ได้นะคะคิดว่าเขาน่าจะยินดีแหละ พี่ยังเคยเห็นมีคนจัดนำเที่ยวพาคนมาเที่ยวตามแหล่งโบราณสถานในอยุธยาเลยนะคะลองดูนะคะถ้าสนใจจริงๆอ่ะเขา ไม่รู้ว่าเขาคิดค่าใช้จ่ายไงนะกี้ไม่รู้นะเห็นแวบๆแค่บอกให้ฟังเฉยๆแต่ส่วนตัวกี้นะ กี้เป็นประเภทอ่านหนังสือเองไง <laughs> โอเคนะคะอ่าโอเคค่ะแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะดูแลสุขภาพกันให้ดีๆค่ะทุกคนไปก่อนสำหรับที่วังโบราณแห่งนี้นะคะ ตอนนี้เรายืนกันอยู่บน พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาท ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะทุกคน